ครับผม
อ่าเป็นไงสยามเราเมื่อวานนะฮะ
สยามเราเมื่อวานดีครับ ดีครับ
ดีอยู่เนาะ
ดีดีเลย ไม่มีอะไรเพราะว่า
วาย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 
เอ่อสยามเนี่ยวันนี้ชะลอชะลอ เพราะว่าเขาต้องถนอม volume ไว้ครับ
หรือพวกพี่ไปเข้า เอ เจ ดี ล่ะ เห็น เอ เจ ดี ขึ้นอย่างเดียว
เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
<laughs> เอาเชิญค่ะ
เดี๋ยวเอาสยามก่อนนะเอาสยามก่อนนะสยามเนี่ยสยามวันนี้ต้องถนอม
เอาเชิญถามกัน
volume ไว้ไม่ให้เกินเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าล้านไม่งั้นจะติด cash นะฮะ
อ๋อ ค่ะเอาติดติดกัน
เพราะถ้าเกิดดูตามนี้ไม่ติดละสยามไม่ติดละนะฮะไม่ติดละเพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น
อ่าดูตอนนี้ไม่ติดแล้วฮะโอเค ถนอมมาลุ่มไว้ ค่ะ
ส่วน เอ เจ ดี เนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ยาว
อ่าเอาละมาเลยพี่
ยาวใหญ่ยาวใหญ่ ก็คือยาวใหญ่นะฮะยาวใหญ่
ยาวใหญ่ยักษ์มาแล้วบาทยี่สิบห้าพี่
นะฮะ เออ ครับ แต่ว่าที่จะให้วันนี้ไม่ใช่ เอ เจ ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะโชว์
เพราะผมคิดว่าเพราะผมคิดว่า เอ เจ ดี เนี่ยหลายท่านคงถืออยู่อะก็เห็นเห็นอาการมันก็น่าจะรู้ว่าว่ามันโอเคอยู่
อ่าค่ะ
ตัวที่จะให้วันนี้คือตัวเดิม
ตัวไหนคะ
ตัวเดิมอีกแล้ว
ตัวเดิมตัวไหน
เฟอร์ไงฮะ
อ๋อ FER เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่
เออ
เอฟอี
เฟอร์ไงฮะ
อาร์ เหตุผลเหตุผล
นะฮะเหตุผลเนี่ยให้วันก่อนเลยนะฮะเฟอร์ราคาต่ำมาก
เทคนิค อ๋อ ราคาต่ำเนาะ
story ก็คือเรื่องของการทำธุรกิจขยายธุรกิจแล้วอ่าก็คือเฟอร์นี่คือ M-Link เดิมใช่ไหมฮะ M-Link เดิม ราคาลงลึกมาก
ค่ะค่ะ
อ่าเตรียมแผนล้างขาดทุนสะสมนะครับ แล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยเขามีกลุ่มเข้ามาถือเยอะเช่นกลุ่มสามารถกลุ่มนิปปอนเนี่ยเข้ามาถือเยอะนะฮะให้ดูอันหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นล่าสุดของตัวเฟอร์นะฮะซึ่งจะทำให้เขาล้างขาดทุนสะสมได้
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราย้อนหลังไปเนี่ยตัวเฟอร์นี่คือ M-Link เดิมนะ
ค่ะค่ะ
เขาเคยมีคดีความกับการไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งฟ้องกันมาประมาณห้าปีแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วกำลังมีโอกาสที่ปีนี้ชนะ ปีนี้คือมันชนะอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ปีนี้มีโอกาสจะจบ
เท่าไหร่
ได้เงินประมาณสักห้าห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าห้าร้อยล้านนี่คือหนึ่งกำไรเลยห้าร้อยล้าน
โอ้โห
ล้างขาดทุนสะสมได้เลย
โอ้โห
ครับ นี่คือนี่คือนี่คือเรื่องไม่ใหญ่นะ มีเรื่องใหญ่กว่านี้
อะไรล่ะ
มีเรื่องใหญ่กว่านี้ฮะ
อะไรพี่
ค่อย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 ๆว่ากันไปนะฮะค่อยๆว่ากันไป
เหรอ นิดหน่อยนิดหน่อยแพลมแพลมแพลม
นะ ก็เป็นเป็นเรื่องธุรกิจขนาดค่อนข้างใหญ่ครับของบริษัท
แบบไหน
เป็นเป็นธุรกิจในเชิงของของ ไอ ซี ที ฮะค่อนข้างใหญ่
อ๋อเขาก็ครัวเดียวกับพวกสามารถไม่ใช่เหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละฮะประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดจะให้ประเมินง่ายคือว่าธุรกิจกลุ่มสามารถนี่เขาใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แค่งานในมือสักชิ้นของกลุ่มสามารถมาใส่ในเฟอร์เฟอร์ก็ใหญ่นะ
อ๋อ ได้งานจากสามารถใช่ไหมคะ
ผมประเมินไว้อย่างนั้น
อ๋อ
ผมประเมินเอาไว้อย่างนั้นเพราะว่าแหมก็เจ้าก็ก็ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นเป็นเจ้าของสามารถอยู่แล้ว
สามารถเออแบ่งงานให้บริษัทในเครือเขา
นะ ใช่ถูกต้องนะฮะนี่คุยไปคุยมานี่
อืม
เอ เจ ดี เราจะไปบาทสามสิบแล้วนะเนี่ย
เอา <laughs> นี่เชียร์เฟอร์หรือเชียร์เอเจดีอะพี่
นะฮะ
ค่ะ เอ เจ ดี
เอ จี ดี ไม่ต้องขายครับถือไป นะครับถือไปเพราะว่าแนวต้านจากตรงนี้ไปคือบาทหกสิบแล้วนะครับ
เนาะอ่าได้ได้ได้ บาทหกสิบเฮ้ยพี่ใช้อะไรวัดพี่
ครับแล้วเขาไม่แล้วเขาไม่ติด cash แล้วเขาไม่ติด
พี่
cash นะครับคุณม่อนเพราะว่าเพราะว่า พี อี ของของตัว เอ เจ ดี นี่ต่ำกว่าสามสิบเท่าไม่ติด cash ครับ
อันนี้ตอนนี้ยี่สิบสามหรือเท่าไหร่
ครับยี่สิบเจ็ดเลยไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะค่ะพี่ยี่สิบเจ็ด พี อี นะคะก็เล่นได้อีกได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ฮะไม่ไม่ติด cash ฮะใช่
อืมกว่าจะติดแคทกว่าจะติดแคท
นะครับก็ นะฮะไม่ก็ไม่ติดไม่ติดนะฮะ
เออ
แล้วผมว่าโอเคสรุปเราคุยเรื่องอะไรเรื่องเฟอร์นะ
<laughs> มันจะมึนนะ
เราคุยเรื่องเฟอร์
แต่ เอ เจ ดี พี่มองแนวต้านหกสิบนะบาทหกสิบ
คือคือมันผ่านต้านต้านที่ผมให้มาแล้วหนึ่งต้านคือหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะค่ะ บาทยี่สิบห้า
นะครับแล้วก็ต้านที่สองคือหนึ่งสามศูนย์และต้านที่สามคือ เมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์มั้ง
ใช่ครับหนึ่งหกศูนย์
อืม ได้ได้
นะ ก็จะเย็นๆเอาเอาว่านักลงทุนเนี่ยมีกำไรอยากขายก็ขายเล่นเป็นรอบไป
ค่ะ เนาะเนาะอ่าแล้วแต่แล้วแต่ตามใจ
นะครับเอาตามสบาย อย่าไป
ยึดติด
มันไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปเชื่ออะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์หมดครับ
แม่นละ ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะไม่งั้นมันก็ทุกคนก็รวยหมดสิ
ฮ่า
ใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ก็สรุปวันนี้ผมฝากตัวที่เคยให้ตัวเดิมคือเฟอร์นะ เฟอร์นะย้ำย้ำว่าเฟอร์ผม
เปิด
ผมว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ bottom ถ้านักลงทุนมาเปิดกราฟมาเปิดกราฟดูโอ้โห bottom อะไรขนาดนั้น
อ่ะได้เปิดเปิดแล้วพี่ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
bottom จะอะไรขนาดนั้นวันนั้นที่ให้ก็วันนั้นที่ให้ก็หนึ่งสามสองเมื่อมันขึ้นมาหนึ่งสามเจ็ดนี่วันนี้ขึ้นมาทดสอบ high เดิมอีกนะ
อืมอืมย่อๆขึ้นขึ้น
ถ้าดูจากกราฟนี่วันก่อนให้ต้านนั่นหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งหกศูนย์กับหนึ่งแปดศูนย์ นะฮะประมาณนั้น
ค่ะโอ้มีบอลลูนมาตึมไหม
นะฮะมาตึมนะฮะมาตึม
เฟอร์เฟอร์
มีประเด็นดีๆเยอะครับของตัวเฟอร์ซึ่ง <coughs> ผมว่าคนเนี่ยไม่ค่อยตามเขาเพราะว่าคิดว่าเป็นคิดว่าไม่ดีแต่ว่าผมดูแล้วเออโอเคเลยใช้ได้เลย
อืม
ผมศึกษาข้อมูลเก่ามาแล้วใช้ได้เลย
โอเค อ่าฮะ
นะฮะ ก็สรุปว่า เอ จี ดี ถือไว้อยากขายก็ขาย
อ่ะ ค่ะ
เอามา เอ จี ดี อีกแล้วเฟอร์ เฟอร์ก็ให้ต้านไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเผื่อนักลงทุน ไม่ได้จะเป็นต้านต้านจากตรงนี้ไปเอาใกล้ตัวก่อนนะครับ ใกล้ตัวที่สุดของเฟอร์ตอนนี้คือ หนึ่งจุดหกศูนย์
ค่ะ
คนที่ซื้อตรงนี้ ยอมมอบตัวตรงไหนถ้าเกิดว่ามันเกิดพลาดพลาดขึ้นมานะฮะ ตรงนี้คือหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งสามเก้าถ้าหนึ่งหกก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดตังค์ ยี่สิบตังค์นะฮะ ถ้าหลุดหนึ่งสามสี่แล้วครับสำหรับคนที่ต้นทุนใหม่นะฮะ
Stop loss หนึ่งสามสี่นะ
ครับต้นทุนใหม่หนึ่งสามสี่ครับได้
ใครเล่นตรงนี้
นะฮะ ครับ
ต้องให้ต้องให้ใส่หูอ่ะไม่ชอบใส่หูเลย
เออ
อ่ะ
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละคุณม่อนก็นักลงทุนก็ยังไงก็ การลงทุนมีความเสี่ยง
ค่ะค่ะพี่
นะครับยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ รู้จักศึกษาข้อมูลทั้งกราฟทั้งพื้นฐานทั้งอะไรด้วยนะทั้งวิเคราะห์ในรายการคุณม่อนมีเยอะทุกคนก็คงสอนหมด
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ฝากเฟอร์ครับคุณม่อนครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ